หลังนโปเลียนพ่ายแพ้ อิตาลีกลับไปอยู่ภายใต้อำนาจออสเตรียและกษัตริย์ท้องถิ่น แต่แนวคิดเรื่องชาติเดียวยังคงแฝงอยู่ในหัวใจของชาวอิตาลี และในศตวรรษที่ 19 ความใฝ่ฝันนั้นเริ่มประทุขึ้นจริง ขบวนการนี้ถูกเรียกว่า Risorgimento การฟื้นคืนชีพของชาติ ผู้นำสำคัญคือกามิริล Cavour นายกรัฐมนตรีแห่งซาร์ดิเนีย ผู้ใช้การทูตและพันธมิตรทางการเมืองกับฝรั่งเศส เพื่อผลักดันการรวมชาติ ขณะเดียวกัน นักรบผู้กล้าชื่อจูเซปเป้ Garibaldi นำกองทัพอาสาสมัครที่เรียกว่าเสื้อแดง ยกพลจากซิซิลีขึ้นเหนือ ยึดดินแดนทีละเมืองด้วยความเชื่อมั่นในชาติเดียว การต่อสู้เหล่านี้แม้จะดุเดือด แต่ก็จุดไฟแห่งความหวังทั่วทั้งคาบสมุทร และในปีคริสตศักราช 1861 กษัตริย์VictorEmmanuelII แห่งซาร์ดิเนีย ก็ได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชอาณาจักรอิตาลี หรือ KingdomOfItaly การรวมชาติอิตาลีไม่เพียงเปลี่ยนแผนที่ยุโรป แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ว่า ความฝันของผู้คนสามารถกลายเป็นจริงได้ ติดตามตอนต่อไป อิตาลีในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง